โอ้โห โอ้
โอ้
พี่น้องบาทนี่
โหไปแล้วเว้ยใหญ่พอเว้ย
โอ้ โอ้
ถือกี่ทุ่มหนึ่งคุณเนาะ
ยพี่น้องบาทที่นี่
<laughs>
โอ้
ขึ้นคอขึ้นคอขึ้นคอ
เอาแล้วบาทนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าเด้อครับพี่น้องป้องปลายสุภูทุกคนครับผม วันนี้พากันออกมายามเบ็ดครับพี่น้อง ใช้เบ็ดไว้ในฟางสุดมีแขกรับเชิญนายพรานน้ำหนาไปเลย ที่
เด็กพื้นที่ครับ
เพิ่นว่าเด็กพื้นที่เพิ่นว่าเพิ่นพามาใส่เบ็ด ได้จักโตบ่เนาะมื้อนี้ มาลุ้นเบ็ดน้ำกันเด้อครับผม โอ้อากาศก็เย็นๆสบายๆอยู่ครับ บ่หนาวซ้ำมื้อลงเอาปะตองเนาะมื้อนั้นโอ้ยหนาวครับ
<laughs> ขี่รถมาก็เย็นจักหน่อยมื้อเช้านี้
โอ้คนเกี่ยวเขามาแล้วอยู่ครับ
โอ้เขาล่มคักเนาะเป็นตาปวดแอว
ข้าวเจ้าคือข้าวเหนียว มันข้าวเจ้าบ่ ข้าวเหนียวอยู่อันนี้บ่มันกรอบบ่
ความพักนะจะมาข้อหักมันเนาะ
กรอบ
หน้าขี้ตมนะข้าวเจ้ามันลงเร็วแต่มันลงแหละ
น้ำหนาที่นี่ที่ ไปแล้วเด็กพื้นที่เพิ่นว่า ถือว่า
ปลอมจมบ่
ว่าจม ไอ้ก็มาแข่ง
ให้พานหำยามก่อนเด้อครับทางของเพิ่นใส่พุทธซีหาหลังครับน้องนี่
ตามหนู
มื้อนี้จัดเสือลายหมาเฮามายามเบ็ดครับมื้อนี้เสือหมาน
เฮ้ยยังดังงูอยู่กลางแค่หน้า
แม่บ้านก็ว่าเสือตัวนี้หมาน
ฮะให้ดังงูคือเสียงหนูอยู่กลางแค่หน้าเนี่ย ตั้งแต่ได้ยินโอ๊ะโอ๊ะงาน
พี่น้องก็ว่าเสือลายตัวนี้จังหมานเพิ่นว่า เอาลองเบิ่งกันนะหลังแรกเป็นจังไดบ่
โอ้ยบ่ถือตัวนี้
โอ้ยเพิ่นพามาใส่
เอาขึ้นหล่อน
นี่ปลาไหลย้อนบ่เนาะ
แค่กินหมดแล้ว
ให้เท่าท็อปนะเป็นผู้ยำ
เอาก่อนเอาก่อน
มาใส่หม่องนี้มันมืดเนาะคล้องหนูหลายอยู่ครับแต่บ่เห็นหุงใส่ พากันดักบ่วงไว้นำอยู่เด้อครับพี่น้อง บาด มีหยังล่ะ
เจ็บปลอม
เหยียดอิงติ่งบ่
บอกแล้ว สัตว์เลี้ยงผมมันทำงานแล้วนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> โอ้
มันได้กินผมมันก็
ยามมื้อเช้าอยากเป็นหวัด
มาหาแล้ว โอ้หมอท็อปมาเดี๋ยวต่อไปเฮาไปกินเงี้ยกันนะหมอว่า
โอ้นั่นเด้ๆแม่นบ่แม่นปลาไหลบ่นั่นน่ะ
หัวจักแล้ว
เห็นไหมพี่นั่นนั่นทั้งแม่นเอาแล้วบ่นั่นน่ะ เห็นดิเห็นแต่หัวนั่นน่ะแม่นบ่
แม่ไม่ยาม
นานมาแล้วหลังที่สองก็ได้แล้วครับตัวหนึ่งโอ้ตายแล้วโอ้งามๆอยู่ตัวนี้
หัวใช่ที่มือขึ้นนี่เฮ้ย
นี่ครับพี่น้อง
ยังว่ามัน จมปวดข้างปวดแขวมันแล้ว
นั่นเนี่ยปลาไหลโตปลาไหลโอ้งามๆครับพอดีอ้อมแซ่บแหละรุ่นนี้
พอดีงามๆ
นั่นพรานหำจัดแล้วบาด
ตายเนาะ
ตาย
ของ
ต้องมายามยามมื้อแลงเบ็ด
คักโพด
แต่ว่ามันอากาศเย็นๆหนาวๆ นี่ ยกโชว์กันนะเอาหำบาน
ครับ
โอ้ย ตัวงามๆแล้วหนึ่งโตแล้วบาน
พอดีเลย พอดีกินเบิดดุ
เดี๋ยวยังไปปลด
คิดเลิกตัวนี้
เอาใส่ถุงแยงเลย
เอ้ยมาเฮียมาจูให้
เนี่ยถุงแยงตัวนี้ก็ได้
อันนั้นไม่ใช่หนู
บ่ ไปใส่หนู
ไปใส่หนู
เอารุ่นหลังต่อไป
ความนี่ใส่น้ำ
นี่เด้บาทที่นี่หลังที่สามเป็นไงเนาะบาท
หลังที่สามครับลุ้นกัน คันสายเก่งมีโอกาส โอ้สายย้อนครับ
โอ้ลอยๆที่บ่ได้การแล้ว โอ้เงียกะหลอนตัวละเนาะ นี่ได้ใส่บ่
เบิดแล้วสามหลัง
เมื่อสามหลังบ่หั่งนี่
มีสามหลัง
โอ้
มนตรียามบวงยาม เบ็ดหมองเพิ่นใส่เหรอครับบัดนี้
ไปเอียน
ลุ้นกันถือบ่
ว่างเปล่าว่างเปล่าครับ
สายย้อนบ่
สี่หลังล่ะ หยังจะโตบ่เนาะ
เอาให้บอก
โอ้นี่หลังนี่ตันว่าบ่วงหนู บ่วงหนูไหมรูดอยู่บ่ถือ
รุ่นอยู่บ่ถือ
เอาหน่อยเอาสิ
หนูน้อยของจัก
สายเบ็ดเข้าไปทางนึง โอ้บ่ลงน้ำปองใส่ไว้ปะ โอ้ถือครับพี่น้อง โอ้ยามไปบักหลายหลังแหละครับ บ่ทันได้เพิ่มอีกอยู่ บ่ได้ป่นน้ำใสๆเพิ่นว่ารุ่นนี้
โอ้โหแม่
หึ
บ่ล่างว่ะ
ว่าล่าง ว่าล่างกัน
อ๋อคือบ่เอา
จักไม่เก่ง
เข่งๆแม่คือบ่ดึงเอา
คือว่าดึงอ่ะ
โอ้ยผู้นำทางกัน ดึงสายเข่งแล้วบ่เอาเลยมัน ย่านงูบ่
โอ้
<laughs> จั่งใดน้อครับบัดหลังนี่มีเพิ่งสิมีลุ้นครับบักโดนแล้ว
มันกอหญ้าคือกอปาก
ลงทางใดเนาะ
แล้วก็มันมาขึ้นทางมาเลาะขาพี่เด้ พานหำกำลังคุ้มเอาครับ มีบ่น้อลุ้นกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ่าได้บ่ตัวนี้ จั่งใดมันบ่ยุ่นๆยัดๆเลยบ่
คือแข็งบ่คือจังบ่
บ่สู้เนาะ
ท่านนี่ถือปลาอยู่เห็นปลาอยู่ โอ้ยบ่ถือ
ฮะโอ้มันหลุดบ่
หลุดคือ
คันดึงปานนี้แต่เก่ามันหลุดเด้บ่คือเที่ยวนั้นตัวซ้ำเส้นหญ้า <laughs> บ้านบ่ถือที่ดึงขึ้นมาปลาไหลตัวซ้ำเส้นหญ้าป้องนี่แหละ
ว่ามันหญ้าว่ามันเอียนอันไปเห็นอันหญ้า
<laughs> ว่ามันเอียนบ่ถือ โอ้บ่ถือครับหลังนี่ เนาะลุ้นกันหลังต่อไปพี่น้อง
ติ่งได้บ่ถือ
มันจะเลี้ยวบ่มื้อนี้
จิเละเลยนี่
เละดึงเอา
คือกอสิเนี่ย กอหญ้า
โอ้บ่ถือครับ หลังนี้เป็นสีตึงๆครับพี่น้อง ลุ้นลุ้น
เกี่ยวคักแท้
สิได้พอออมบ่ อ้าวบาดตึงอีแน่นอิงติ่งบ่นั่นพุ่นไปทางขาทางขวาไปแล้วเบิ่งทรงกันบ่
ลุ้นกันเด้อบาดนี้ของน้อยหรือของใหญ่เนาะ
จะมาหกเนี่ย
ถ้าดึงสิมีลุ้นเด้อครับพี่น้องถ้าปอมตึงคือรวยๆเบ็ดมาคือรวยๆมาบ่เป็นตาถือเลย
ก็ขึ้นมาน้ำหยาดิ
พูดขึ้นไปเทิงพุ่นตัวนั้น
ก็มาไกลแท้
ดึงไปดูดว่า
หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วมองโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตัวใหญ่บ่นั่นน่ะโอ้โห
กันรุ่นนี้พ่อเทพว่ามาใส่ซุมือก็ได้เปลี่ยนพอดี
โอ้โหโอ้พี่น้องบาทนี่
ไปแล้วเว้ยใหญ่โพดเว้ย
โอ้
ท่านตายบ่ตายไป
โอ้ มันรุ่นมีหูคือเจ้าถิ่นนี่บ่
ตายแล้วพ่อใหญ่บ่ดินว่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายแล้วติถือกี่ทุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้ ยพี่น้องบาทที่นี่
ตกลงตกลงโชว์โชว์โชว์
โอ้ยพานหำบ่หยาออกกันเด้อ โอ้คุ้มค่าเลยตัวนี้เขา
ถึงกี่ทุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ บ่แล้วเบิดบ่พ่อใหญ่จับว่ากันนะ
โธ่ นี่ครับ
ไปแล้ว
ใน
จัดไปเลยครับตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
ในง่ายแล้วติ
ปาด มัน
ใส่งามๆ
4-5 ขีดพุ่นเด้นี่ปลาไหลซ้ำนี่แม่นบ่เจ้าว่า
อ่ะพ่อใหญ่
เดี๋ยวปวดเบ็ดก่อน
กินบ่เลิกบ่
บ่ต้องปลดก็ได้เอา ไปมันหนึ่งนะ นานได้ออมแล้วได้ตัวนี้
นะครับ
ว่าสิบ่ได้ออมว่าสิได้ป่นปลาไหลสู่กันกินบ่แม่นตัวนี้
นี่ห้อยตีน นี่ไหมอยู่ตีนนี่ไหม
ผู้จัดการก็สั่งดีแท้
เอาเอา
โอ้หลังนี่บ่ถือครับพี่น้อง โอ้เกือบมันให้มันหลุน สิบ่รู้จักแน่เนาะว่าตัวน้อยคือตัวใหญ่ อันนี้บ่ถือนี่ โอ้เหียยังคือเก่าอยู่ เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องสิได้เพิ่มอีกบ่มื้อนี้ กินหนูกินปลาตองมาโดนแล้วบาดมากินทางปลาไหลเบิ่งครับบาด แต่ว่าป้อมนี่ได้เสื่องไว้ครับเพราะว่ามันมีไก่ลุงเทพมา หากินแถวนี้ไก่เพิ่นสิกินโฟม
ได้ใส่บ่นี่ หรือมันอยู่พุ่น
ใส่อยู่ใส่อยู่ มีห้อยบ่ บ่เป็นสั่นดอกห้อยใส่
อืม
เด้อพี่น้องบาดหาเบิ่งเบ็ดกันเด้อ
ลงส่วน ยังอิงติ่ง
พานหำว่าเข่งอิงติ่งครับพี่น้องบาด
ติ่งใส่สึกบ่ ลุ้นกันครับ
หลังมองยาถึกปลาข้อน้อยตัวนึง มันดึงเขาหู้บ่บาด
หอยน้ำเข้ามันพ่อใหญ่ ไอ้บอกนะ
ดึงเขามาหาฟังแล้วแม่นปลาไหลโลดครับ
ไม่ดีดบ่ <laughs> ไม่หยัง
โชว์อีกจักโตกันนะบาทนี่
โอ้ของคักแท้
โอ้อิหยังล่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้ว่าซั่นอิหยังน้อบาด
ถอดถุงพายบาน <laughs> สีลงไปฟัดมันเร็วกว่าอย่างนี้มั้ย
คิดว่าไง
นี่ถอดเสียเด้อครับพี่น้องกันถอดเสียนี่เจ้าบ่แห้งแล้ว
เอาแล้วครับบาด ของแท้ว่าซั่น ใครจะบ่ได้ถอดเสื้อผ้าลงมัน
ดึงหูมันขึ้นมาไม่ใช่ดึงหูมันขึ้นมา อันรุ่นนี้เราดึงหูมันเลยออกหูแล้ว
โอ้
เห็นโตแล้วบ่
ว่าท่านเห็นเลย
คำมันเนี่ยพ่ออยู่ครับ
เปิดดึงเบ็ดแห้งเลย
โอ้ยังยวดๆอยู่บ่ อย่าให้มันหลุดเด้อ
กลน้ำไม่ได้พ่อใหญ่เจ้ากันรุ่นนี้ เอาเคียงสูบน้ำมาสูบน้ำเอาเลยเนี่ย
หัว มันคือดึงลงไปเลิกเรื่อย
โอ้บาดรุ่นน้ำพานหำครับ ของแท้เพิ่นว่า
เพื่อใหญ่ก็โตวังหันแล้ว
โอ้เบ็ดเฮาดวงน้อยๆนี่อย่าดึงเด้อย่าดึงเด้ ดึงเอาหญ้าซะก่อน เบ็ดมันดวงน้อยๆนึง เฮ็ดเบ็ดดวงน้อยครับบ่ได้เฮ็ดเบ็ดใหญ่ครับเพราะมันเบ็ดใส่หู
โอ้โห ลั่นปดๆเลยว่ะ ฟองน้ำ
มันปลาคอใหญ่บ่ อ่ะถือไว้ถือกล้องไว้
อ๋อช่วยกัน ผมสิถือกล้องให้พี่น้องเด้อบัดนี้
โอ้
เพิ่นรัดช่วยกันอย่ามันหลุด
มันเกี่ยวตัวใหญ่
ไปแม่เฒ่าแก่ สะออกไหม
นี่ค้ำถือหัว
โอ้
<laughs> ดึงหูมันห่วย เออนั่นแล้ว
ไปน้ำสายเบ็ดนะ มันหางกันตัวมันไปเกี่ยวหญ้าซื่อดอก มันสิขึ้นอยู่เด้
เออดึงหญ้าออกกัน
ว้าวโอ้โห
เอาแล้วพี่น้องเอามันตกใจ มันเหลื่อมหน่อยว่าซั่น
อย่าดึงแฮงนะ ปาด
โอ้โหคือดึงลงไปแห้ง
โอ้เกลียดเสือคน
<laughs> นานว่าแล้วครับ เอ้าเฒ่าแก่มันคือมอดนี่ มันมอดไหม
โอ้ยมันติดอยู่
บ่
โอ้สร้างกล้องจำเป็นก็ได้
ตกใจครับกล้องมอดยัน
วางน่ะลองแต่หน้าจอนเบิ่ง อู้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
เออเห็นแล้วมาแล้ว ถอดเสียแล้วครับผมบอกแล้วว่าอย่าให้ถอดเสียวะ
มันสิเปียก โอ้ เอาให้ได้เด้อตัวนี้
จบส่วนทางหางมันพุ่น
ปาด
มันของอยู่ว่ะ
ของมันเกี่ยวไปเรื่อย
ห่วยมันกันนี้สุดชีวิตเนี่ย
เอา
ขึ้นโคขึ้นโคขึ้นโค
เอาแล้ววันนี้โอ้ย
โอ้คือเบาวิ่งรถว่ามันหลุดเลย
เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยคุณครับดาวอยู่คุณครับ บอกว่าให้ดึงหูมัน
เอาแล้ว
เบาวิ่งเราตกใจเบิดว่ามันหลุดตรงนั้น
สุดยอดสุดยอด คุ้มค่าลงเอาพี่น้องสุดยอดครับ
อะไรครับสมถอดเสียใส่บ่ครับบัดนี้
เอาละครับ
เอาใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะฮอนเฮียนตั้งมือกันไหม มันสิหลุด
ที่ไม่ได้กินเนาะ เอาแผนกงานถือ
เอาไป
มาไปลุ้นหลังต่อไปเลยพี่น้องบ้าน โอ้เป็นเปลี่ยนวานจะปลาไหลบ่โตใหญ่เนาะ ไป
เอาแม่อุปกรณ์เจ้านะ
ลุ้นต่อไป นี่เบ็ดหลังหนึ่ง แต่ว่าปมยังลอยอยู่ครับ บ่วงบ่ได้ใส่บ่เอาหำอยู่นี่ ใส่ไปหลังหนึ่ง เบ็ด ปมลอยอ่องลองอยู่โอ้ บ่ถือครับ โอ้ใครอยู่ได้สองตัวใหญ่ห้องท้องมาเลยพี่น้องบ่ เอ้าแล้วครับ เอ้ยพนักงานถือปลาไหลเพิ่นว่าอยากปลาไหลเพิ่นบอกมาจัด
จนว่ากล้ามขึ้นแล้วพี่น้องไอ้สองตัวนี่
โอ้ โอ้ใหญ่เด้อเนาะพุ่นล่ะ โอ้โอ้ตัวมันบ่ทันได้ตายมันเลือดออกเลย
หอยฟ้าออกเบิดได้บ่นัวเด้
ท่านทำกำลังยามมาครับทางหุ่น ปอมโฟมยังคือเก่าบ่แถวนี้ ธรรมดาแถวนี้ก็เป็นตะถือจักตัวอยู่เด้เนาะ บ่พอเงียบ่ ย่านมันบ่ถืออีกอยู่พี่น้องเอ้ยมึง ของโฟมยังคือเก่าอยู่ครับ ขาวอากลาก คุณปอมหนึ่ง ย่านมันได้ปลาไหลสามตัวนี่แหละครับ ห่วงเขาคือส่งบ่ถือ ครับผลงานมื้อนี้กับพานหำครับออกมาหาอยู่หากินครับ
ตัวสี่ตัว
จานทอปเป็นผู้นำทางครับ ปลาไหลเป่งๆสองตัวเลยครับ โอ้ใหญ่คักเลยเนาะโลกว่าเลยเนาะจานสองตัว
ครับสองตัวนี้โลครึ่งครับ ผมผู้ถือไอ้ถุงมาจนว่าได้กล้ามครับพี่น้องเอ้ยจักใหญ่บ่น้อยละเบิ่งเอาโลด
โอ้สุดยอดเลยครับแต่สองตัวนี่คุ้มเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสุหมองสุบอลในเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดติดตามมนตรีน้อยร้อยโลกับพรานหำในเด้อครับผม ยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กินหนูกับปลาตองดูหลายไปเนี่ยเอาปลาไหลเบิ้งครับพี่น้องบาทนี้ พบพ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ